ครับ สวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการฟันหุ้นนะครับ วันนี้ประจำวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทุก ในส่วนของวันที่เรามาเจอกันในตอนบ่าย เราก็จะเชิญนักวิเคราะห์นะครับที่ ดู cover ในหุ้นที่เราสนใจนะนำมาพูดคุยกันนะครับ ให้ข้อมูลความรู้ ในเชิงพื้นฐาน แนวโน้มผลการดำเนินงานนะครับ outlook เป็นยังไงในส่วนของตัว มูลค่าพื้นฐานปัจจัยเสี่ยง มีอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะแชร์เก็บไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นการ มาย้อนดูทีหลังนะฮะถ้าแบบบางทีมันผ่านไปแล้วแบบเหมือนราคามันเริ่มผันผวนนะเนาะราคาหุ้นนะมันก็เป็นไปตามแบบบางทีทั้งปัจจัย ที่แบบเป็น sentiment เป็นปัจจัยลบระยะสั้นเข้ามาอย่างเงี้ยก็อาจจะกดดันราคาหุ้น แต่ถ้าเรามีแบบ ข้อมูล ปัจจัยพื้นฐานที่เป็นบวกเนี่ยอาจจะเสริมความมั่นใจให้กับทุกท่านได้นะก็ สามารถแชร์เก็บไว้แชร์ใน Facebook นะครับใน ให้เพื่อนหรือกลุ่มนักลงทุนต่างๆที่ทุกท่านอยู่นะครับในกลุ่มต่างๆด้วยก็ดีนะครับแล้วก็เป็นการแชร์รายการให้ผมด้วยนะครับก็เข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะเม้นไลค์แชร์กันได้นะครับเม้นทักทายกันไลค์รัวๆนะครับแล้วก็แชร์ให้ด้วยก็จะดีมากเลยนะฮะครั้งนี้ก็ มาเป็น property ตัวละกันนะฮะจากที่ Land House นะเราก็พูดคุยกับพี่น็อตไปแล้วในส่วนของภาพ ว่าเฮ้ยปีนี้มันจะเป็นปีที่ดีนะราคาหุ้นก็โอ้โหปรับตัวขึ้น อย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ยังแบบเหมือนแบบแค่ทรงๆนะมีโอกาสแบบปรับตัวขึ้นต่อในภาพรวมอาจจะย่อบ้างเพราะมันขึ้นมาเยอะวันนี้ก็เลยมาพูดอีกตัวหนึ่งที่ดูเหมือนก็ดูแล้วจะแบบด้านราคาหุ้นนะเทคนิคมันเริ่มแบบมีสัญญาณฟื้นแล้วเราก็เลยมา ถามพี่น็อตทีแล้วกันว่าในส่วนศุภาลัยอ่ะมันแบบ ภาพมันเป็นยังไงนะครับก็สวัสดีพี่น็อตครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องอ๋อง แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับพี่ศุภาลัย เหมือนเป็นไงพี่แลนด์เฮาส์เหมือนกันไหมพี่หรือว่าข้อมูลที่ไปฟังมาครับเขาแบบบูไหมพี่ในปีนี้ศุภาลัย
ต้องบอกว่าเป็นบริษัท
อืม
อีกบริษัทหนึ่งในกลุ่ม property ที่ต้องปีนี้ถือว่าค่อนข้างบูมเหมือนกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วภาพรวมเนี่ยพี่ว่าหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ของกลุ่ม property ในปีนี้ เรียกได้ว่า bullish เลยทีเดียวนะคะสำหรับภาพรวมตลาดอาจจะด้วยหลายเหตุผลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปีนี้เป็นปีที่เราผ่อนปลน LTV นะคะ
อืมครับผม
ปีนี้เป็นปีที่ พี่ว่าดอกเบี้ยยังต่ำอยู่
อืม
แล้วก็อีกเรื่องนึงคือต้นทุนนะคะต่างๆมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเริ่มขึ้นหมายถึงว่าต้นทุนต่างๆมันก็ปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ยังลังเลว่าจะซื้อบ้านดีไหมแต่มีความพร้อมแล้วอันนี้พี่ก็แนะนำว่าอย่าลังเลนะคะเพราะว่า
อืมอืมครับผม
ราคาบ้านราคาที่ดินราคาที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะที่เป็นแนวราบเนี่ยมันไม่มีทางกลับมาที่เดิมนะคะ
อืมอืม
ก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งที่พี่มองว่า ภาพรวมอุตสาหกรรมในปีนี้การ launch project ของหลาย developer เนี่ยlaunch เป็น record high นะคะ ศุภาลัยเองเป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะคะเราก็ต้องบอกว่าแผนของเขาในปีนี้ที่เขาจะ
อืม
record high เนี่ยพี่ว่าอยากจะให้มองสองมุมมองสองมุมในที่นี้หมายถึง มองธุรกิจของปีนี้กับมองสิ่งที่เขาจะสามารถทำได้บนperformance
อืม
หรือว่าบน earnings ของเขาที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ครับพี่
นั้นเรื่องแรกที่เราจะดูเนี่ยเราก็ แผนธุรกิจนะคะเขามีการแถลงมาเมื่อประมาณสิ้นเดือนที่แล้วช่วงประมาณวันที่ 29 ถึง 30 มกราคมที่ผ่านมา
อืม
แผนของปีนี้เนี่ย new launch value อยู่ประมาณ 40,000 ล้านนะคะซึ่ง ในมูลค่าของ โปรเจกต์ที่จะ launch มา 40,000 ล้านเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับมูลค่าของปี 21 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณ 60% year on year นะคะ
อืมครับผม
แล้วก็ถ้าไปดูในไส้ในเนี่ย
อืม
ในตัวโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าประมาณ 53% นะคะจะมาจากโครงการประเภทแนวราบในต่างจังหวัดนะคะอันนี้เดี๋ยวพี่ขยายความต่อแล้วก็
อืม
อีกประมาณ 36% เป็นโครงการแนวราบในกรุงเทพนะคะส่วนอีก 12% จะเป็นคอนโดมิเนียม
อืม
จะเห็นว่าศุภาลัยในปีนี้เนี่ยเริ่มกระจายแนวราบไปในต่างจังหวัด
ครับ อืมอืม
ในพอชั่นที่เยอะขึ้นถ้านักลงทุนท่านไหนแบบเหมือนไม่เคยตามหุ้นศุภาลัยจริงๆต้องบอกว่าศุภาลัยเองเนี่ยปกติมีโครงการในต่างจังหวัดอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะภาคใต้ซึ่งเขามีบริษัท
อืม ครับผม
ลูกอยู่ในภาคใต้ที่ทำธุรกิจ ในกลุ่มอุตสาหกรรมของตัวอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแหละ ที่อยู่ในภาคใต้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การขยายโปรเจกต์ในต่างจังหวัดอันนี้ไม่แปลกนะคะแต่ว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะเริ่มเห็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดใหม่ๆนะคะเข้ามาใน portfolio เพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นประจวบคีรีขันธ์นะคะหลายท่านอาจจะบอกหัวหินหรือเปล่านะคะจริงต้องบอกว่าจังหวัดประจวบมันค่อนข้างใหญ่นะคะ
อืมอืมครับ ครับผม
อาจจะเห็น การเปิดโปรเจกต์ประเภทแนวราบนะคะบ้านที่เป็นราคาไม่ได้สูงมากนัก segment อาจจะเป็นในกลุ่ม segment ค่อนข้างกลางนิดนึงในจังหวัดประจวบนะคะ
อืม
รวมไปถึงลำพูนนะคะรวมไปถึงอุบลนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเห็นการกระจายตัวของตัวโปรเจกต์ออกไปในต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้น
<coughs>
ทีนี้ถามว่า ด้วยการ launch 40,000 ล้านนะคะแล้วก็ การกระจายตัวก็มีทั้งส่วนที่เป็นแนวราบแล้วก็ส่วนที่เป็นคอนโดเนี่ยเขา target ตัว pre-sale ยังไงบ้างนะคะต้องบอกว่า pre-sale ในปีนี้ตั้งเป้าอยู่ประมาณ 28,000 ล้านนะคะเติบโตเนี่ย 16% year on year
อืมครับ
ในไส้ในเนี่ย
<coughs>
77% มาจากแนวราบซึ่ง value ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเขาคาดว่าตัวแนวราบเขาน่าจะขายได้ดีกว่าปีที่แล้วประมาณ
อืม
18% ด้วยกัน
อืม
ส่วนตัวคอนโดมิเนียมเนี่ยก็ถ้าคิดเป็น portion ของ pre-sale ก็ 23% เติบโตจากปีที่ผ่านมา 11% อาจจะดูเหมือนว่าเอ้ยคอนโด
ครับผม
ทำไม value ของ pre-sale โตน้อยจังจริงๆต้องบอกปีที่แล้วก็มีการเปิดโปรเจกต์ไปโปรเจกต์หนึ่งในกรุงเทพเหมือนกันการตอบรับค่อนข้างดีนะเพราะฉะนั้นฐานยอดขายของตัวคอนโดหรือว่า
อืม
pre-sale ของคอนโดของเขาในปีที่แล้วไม่ได้แย่มากนะคะต้องบอกเขาทำได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าเติบโตในระดับนี้พี่ก็ดูแล้ว
อืมอืมครับ อืม
pre-sale น่าจะมีความเป็นไปได้ที่โอกาสที่จะทำถึงเป้าก็ มีความเป็นไปได้อยู่นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าไม่ได้ตั้งสูงมากนะ
อืมอืมครับ
launch 40,000 เอา pre-sale 28,000 ก็ถือว่า
อืมอืมครับ
ไม่ได้ aggressive มากนักนะคะค่ะ
อืมอืมครับผม <coughs> ที่ฟังมาเหมือนก็โอ้โห ทั้ง <coughs> ทั้ง Land House AP ก็เปิดโครงการปีนี้แบบเยอะมากพี่แสดงว่าตลาดมันแบบ
ยิ่งใหญ่ ใช่ ค่ะ
ก็น่าจะแบบกลับมาดีละ <coughs> มาถึงตัวอย่าง ผลการดำเนินงาน <coughs> ในไตรมาสสี่พี่น็อตแล้วก็ต่อเนื่องถึงในปีนี้ครับพี่น็อตศุภาลัยเป็นไงบ้างครับพี่
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าให้สอดคล้องกันกับที่น้องอ๋องพูดตอนต้นเนาะว่า Land House บางทีเราอาจจะมองเหมือนว่าเป็นหุ้นที่มองภาพไกลของปีนี้
อืม
แล้วก็ดูเหมือนราคาโมเมนตัมของตัวศุภาลัยดูเหมือนจะมาเนาะด้วยตัวเทคนิคจริงๆต้องบอกว่า เพราะว่าพี่มองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยfundamental
อืม
ของไตรมาส 4 น่าจะ support
อืมอืมครับ
ตัวเทคนิคได้ดีพอสมควรเลยเพราะว่าไตรมาส 4 งบที่จะรายงานเนี่ยเขาจะรายงานผลประกอบการวันที่
อืมอืม
22 กุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับตัวศุภาลัย
อืมอืม ครับ
ในช่วงเย็นๆนะคะก็ถ้าเราเวลารายงานรอบนี้จะเป็นงบปีนะคะแต่ถ้าเราซ้อตัวเลขออกมาเฉพาะไตรมาส 4 เนี่ย
อืม
คาดว่ากำไรจะเป็น record high เท่าที่บริษัทเคยทำได้เลย
อืมครับ
คือ รายได้นะคะหรือว่าตัว top line หรือว่าตัว revenue โดยภาพรวมเนี่ยน่าจะใกล้เคียงประมาณ
อืมอืม
10,000 ล้านบาท
อืมอืม
10,000 แต่อีก 800 ล้านบาทนะคะซึ่งก็เติบโต
อืมครับผม
34% year on year 45% Q on Q
อืมครับ
แล้วก็ในสัดส่วนรายได้ของ 10,000 กับอีก 800 ตรงนี้ก็ครึ่งๆนะคะที่จะมาจากแนวราบแล้วก็อีกครึ่งนึงก็จะมาจากตัวคอนโดมิเนียมที่เป็น backlog เพราะว่าเขามีตึกคอนโดที่เป็น backlog เนี่ยที่บันทึกรายได้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงไตรมาส
อืมอืม
3 ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า LTV อ่ะเริ่มใช้ตอนเดือนตุลานะคะอย่าลืม
อืมครับ
หลายท่านอาจจะบอกว่า LTV ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรเลยยังไงเลยแต่พี่อยากจะให้มองภาพใหญ่ว่าถ้าคนที่มีความพร้อมคือศักยภาพในการกู้หรือว่า financial support มีเนี่ย เรื่อง LTV ที่มันเกณฑ์ขึ้นมาจาก 70 80 หรือ 90% ก็ตามเนี่ยขึ้นมาเป็น 100 มันก็คือการ การได้ส่วนเพิ่มของตัวเงินกู้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น
อืมอืมครับ
จุดหนึ่งที่มันอาจจะไปช่วยได้บ้างนะคะต้องบอกช่วยได้บ้างคืออาจจะลดเปอร์เซ็นต์ของ rejection ได้บ้างหรือว่าส่วนหนึ่งก็เป็นการทำให้ต้องบอกว่า
อืมอืม
คอนโดที่โอนในไตรมาส 4 ก็คือโปรเจกต์ที่ซื้อมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าตอนที่เขาซื้อมาเขาอาจจะไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องสร้างความพร้อมในการโอนเท่าไหร่แต่ว่า ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีความโชคดีที่ LTV เขาผ่อนมาตอนที่เขาซื้อเขาอาจจะเป็นช่วงที่
อืมอืมครับ ครับผม
LTV เริ่มใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งแล้วก็มาทำให้ตัวรายได้มาหนุนทำให้รายได้ค่อนข้าง healthy นะคะประกอบกับ
อืมอืม
gross margin ก็ดีด้วยนะคะเราคาดตัว
ครับ
gross margin overall อยู่ประมาณ 40% ถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับกลุ่มอสังหานะคะ
อืมครับผม
รวมไปถึงเขามีการบันทึกส่วนแบ่งกำไรมาจากบริษัท property ในออสเตรเลียด้วยซึ่งก็เป็นช่วงที่มีการโอนโปรเจกต์ในออสเตรเลียพอดีก็เลยทำให้เหมือนส่วนแบ่งกำไรในส่วนนี้เนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นดีเลยทีเดียวทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q
อืมครับ
เพราะฉะนั้นกำไรของไตรมาส 4 อย่างที่พี่บอกไปค่ะว่ามันน่าจะ record high เราคาดอยู่ประมาณ 2,500 ล้านนะคะ
อืมอืมครับผม
แล้วก็เติบโต 35% year on year 47% Q on Q แล้วก็คิดเป็น portion ประมาณ 38% ของรายได้ของกำไรทั้งปีของปี 21 นะคะ
อืมอืมครับ
แล้วก็ปี 21 นี่ต้องบอกว่า กำไรกับตัวรายได้ก็ record high นะคะปี 21 เนี่ยเราคาดกำไรของเขาอยู่ที่
อืมอืม
6,700 ล้าน
ครับ
เติบโต 57% year on year
อืม
ถือว่าโดดเด่นมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าดูโดยภาพรวมจริง
ครับ
โควิดทำอะไรบริษัทไม่ได้เลยนะ
เออใช่แบบ <chuckles> โตไง
กลุ่ม property นี่
เออ
หลายบริษัทเลยต้องบอกว่า
ขายยังขายดีอยู่นะพี่อืม
LTV ใช่ LTV กลับเป็นประเด็นที่ทำให้ยอดขายโดยรวมหรือว่ายอดเซลล์โดยรวมของปี 20 มัน drop นะคะแต่ปรากฏว่าปี
อืมอืมครับ
21 ตัวกลุ่ม property เองยอดเซลล์เนี่ย flat นะคะคือถือว่า
อืมอืมครับ
ก็รอดมาได้ด้วยดีพอมาเริ่มปรับตัวได้กับโควิดเราอาจจะบอกว่าวันนี้เราไม่ใช่ post covid เนาะแต่เราเริ่มอยู่กับมันได้มากขึ้นเนี่ย
อืมอืม
ปี 21 กลับเป็นปีที่ต้องบอกว่าหลายๆบริษัทโดยเฉพาะบริษัทที่เป็น บริษัทที่มี market share เยอะๆหรือเป็นพวก
อืมอืม
listed company เนี่ย
ครับ
มีสัดส่วนการขายหรือว่ามีรายได้ที่ healthy มากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงกำไรที่
อืม อืม
ต้องบอกว่าในปี 21 ที่จะรายงานกันในช่วง 20 กว่าๆกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะเห็นหลายบริษัทเป็น
อืมอืมครับ
record high เช่นเดียวกัน
อืม แล้วปีนี้พี่22เห็นบอกจะทำ
22 จริงต้องบอกว่า
record high ต่อไหมพี่
record high ต่อไหมนะคะต้องบอกว่าปัจจุบันมีbacklog
อืม
อยู่ในมือนะคะอยู่ประมาณ 27,000 ล้าน
ครับผม
ซึ่งใน 27,000 ล้านตรงนี้ก็จะบันทึกในปี 22 23 แล้วก็ 24 แต่ว่าถ้าให้ดู
อืม
portion เนี่ยประมาณ 60% จะถูกบันทึกในปี 22 ประมาณเกือบ
ครับผม
17,000 ล้านจะเข้าบันทึกในปี 22 ซึ่งดูโดยภาพรวมเนี่ยวันนี้พี่ตั้งรายได้ของเขาอยู่ประมาณ
อืม ครับ
29,000 นิดๆนะคะก็ยังเติบโตจากปีที่ผ่านมาอาจจะเติบโตแบบสลิมนิดนึงแต่ว่าก็ต้องบอกว่า
อืมอืมครับ อืมอืมอืม
ด้วย backlog 17,000 ถ้าเราเทียบกันกับเป้ารายได้ที่พี่ทำมาเนี่ยมันคือมีตัว cushion หรือว่ามี backlog รองรับแล้วเนี่ย 60% ด้วยกัน
อืม อืมครับ
นั้น backlog ที่รองรับรายได้ 60% สำหรับศุภาลัยตั้งแต่ต้นปีถือว่า
อืม อืม
ค่อนข้างสูงเยอะ
อืมอืมอืมครับ
เลยทีเดียวนะคะ นั้นระหว่างทางถ้าเกิด Pre-sale ทำได้ 28,000 พี่มองว่า
อืมอืม
โอกาสที่จะมี upside บน forecast ก็มีอยู่ แต่อันนี้เดี๋ยวอาจจะยังไงอาจจะต้องขอ รอดูสักหนึ่งไตรมาสนะคะ ว่ายอด Pre-sale มันมาตามที่เราคาดหรือเปล่าซึ่งถ้ามันมาได้จริงๆเนี่ยพี่เชื่อว่าตัว
อืมอืม ครับ
forecast เดิมก็ ทำ record high ได้แน่นอนในปีนี้ แต่มันจะอยู่ที่ว่าgrowth
อืม
จะเป็นเท่าไหร่
อืมอืมครับผม
นะคะ ส่วนกำไรเช่นเดียวกันตัว trend margin ต้องบอกว่า trend margin ไม่ได้แย่มากนะคะยังใกล้เคียงเดิมอาจจะsoft ไปนิดนึง แต่ว่า ภาพรวมเรามองว่า ศุภาลัยเป็นบริษัทที่ต้องมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายพอสมควร เพราะฉะนั้นเรื่องการ control ตัว SG&A นะคะ control ตัว cost อะไรเนี่ยเชื่อว่าทำได้ดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นกำไรของตัวศุภาลัยในปีนี้เรามองอยู่ที่ประมาณ
อืมครับ
6,800 กว่าล้านเกือบ 6,900 ก็ยังเติบโตอยู่ประมาณเกือบ
อืม
3%ก็ยังเป็น record high แต่ว่า growth มันอาจจะ slim นิดนึง
อืมอืม
แต่อย่างที่บอกไปว่า backlog ตั้งต้นปีดูดีนะคะแล้วก็ถ้าปีนี้เป็นปีของ
อืม
property เนี่ยพี่เชื่อว่าศุภาลัยเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ น่าจะมีในเชิงของ upside gain เพิ่มขึ้นคือเพิ่มขึ้นได้ แต่ยังไงต้องอาจจะต้องขอรอดูอัปเดตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับตัวนี้มันปันผลกี่ครั้งพี่คือครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งต่อปีอะครับพี่น็อตตัวนี้
ใช่ ตัวนี้ปันผล2ครั้งค่ะปันผล 2ครั้งนะคะก็ต้องบอกว่าด้วยฐานของกำไรของครึ่งปีหลังปีที่แล้วคือปี64เนี่ยที่กำไรดีมากโดยเฉพาะไตรมาส4อย่างที่บอกไปว่าตัวฐานกำไร
อืม ครับ
record high เนี่ย
อืม
เราคาดเงินปันผลของครึ่งปีหลังอยู่ประมาณ1บาท5สตางค์นะคะเฉพาะครึ่งปีหลังนะคะ
อืมอืมครับ ครับผม
แล้วก็ถ้าคิดเป็น dividend yield จากราคาวันนี้ก็อยู่ประมาณ 4.5%
อืมอืมครับ
เฉพาะตัวครึ่งปีหลังนะคะก็
อืมอืม
ถือว่าค่อนข้าง healthy มากๆ แล้วก็ ราคาปัจจุบัน พี่มองว่า valuation ไม่ได้สูง คือต้องบอกราคาปัจจุบัน
อืมอืม
valuation ก็ยังไม่ได้แพงนะคะด้วย ฐานกำไรของตัวบริษัทเองที่ยังดีอยู่นะคะ วันนี้ PE 6 เท่ากว่าเท่านั้นเองนะคะ
อืมอืมครับ
ถือว่า valuation ได้อยู่ เพราะฉะนั้น เราก็ยังแนะนำเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เป็น outperform สำหรับ
อืมอืม ครับ
ตัว sector property นะคะ ราคาที่เราให้อยู่ที่20
ครับ
26.50 บาทค่ะ
อืมก็ยังโหยังเยอะนะจากตอนนี้ราคาตลาด23บาทนะฮะ ในเรื่องปันผลต่อปีนะก็จ่ายแบบดีอยู่แล้วอะสำหรับตัวกลุ่ม
ค่ะ
property คือถ้าใน ตัวกลุ่มเนี้ยพี่3ตัวที่เราชอบไหมพี่
ใช่
AP Supalai and House ป่ะ3ตัวป่ะพี่ ที่ชอบ
ใช่ ใน sector เนี้ยนะคะ จะ
อืม
มี3ตัวเนี้ยที่เราชอบอยู่ค่ะ แล้วก็อาจจะมองเป็น ทั้งเป็น value stock เป็น dividend stock ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืมๆนะครับ
การ บริษัทที่อาจจะทำ record high สำหรับตัว earnings ของปี 21 ก็อาจจะเป็น AP กับศุภาลัยนะคะ
อืมๆครับผม
แล้วก็สำหรับ AP กับศุภาลัยพี่ก็เชื่อว่าปีนี้เขาก็ record high ได้ต่อ แต่ว่า growth หรือว่าการเติบโตมันอาจจะ
อืมๆๆ
ค่อนข้าง slim นิดนึงคืออาจจะอยู่ใน
อืมอืม
single digit นะคะ
ครับ
ในขณะที่ Land House เองก็ปีนี้ฐานของ Core Operation เติบโตโดดเด่น
อืมอืมอืม
แล้วก็อาจจะมีกำไรพิเศษจากการขายสินทรัพย์ค่ะอันนี้ก็มองต่างมุมนะคะค่ะ
อืม ครับนะ ก็3 ตัวนั่นแหละนะฮะแต่ว่าพอดีศุภาลัยมันแบบมันเพิ่งเริ่มขึ้น
ค่ะ
AAP กับ Land House อาจจะแบบไปสักระยะละนะขอบคุณพี่น็อตมากนะครับพี่น็อตขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม นะฮะก็เป็น อีกตัวหนึ่งในกลุ่ม Property นะที่ก็ น่าสนใจอะนะครับราคาจริงๆตัวเด่นก็3ตัวนะ AP ศุภาลัยและ Land House นะครับ อันนี้ก็เอาศุภาลัยมาภาพก็คล้ายกันนะคือที่ฟังพี่น็อตเล่าก็คือแบบ ปีนี้แบบเปิดโครงการแบบ เยอะขึ้นนะครับ ตัวยอด Pre-sale รายได้โตต่ออย่างเงี้ยแล้วก็ ตัวของ Margin นะครับก็อยู่ในระดับที่แบบทรงตัวได้นะฮะแล้วก็เรื่องของปันผลก็ จ่ายก็ประมาณต่อปีก็ประมาณ 5-6% นะครับอย่างศุภาลัยเอง ก็ถ้าแบบเมื่อกี้คือเฉพาะครึ่งปีหลังนะประมาณ1บาทต่อหุ้นใช่ไหม ก็ประมาณ 4% นะขนาดแค่ครึ่งปีนะนะฮะ ก็ถือไม่กี่เดือนอะได้ไปละ 4% เฉพาะปันผลนะ ยังไม่นับ Capital Gain ที่แบบ เติบโตตามภาพของกำไรที่แบบ Q4 และ Record High แล้วก็ปีนี้ก็โมเมนตัมยังทำจุดสูงได้ต่อนะครับแล้วก็มี upside risk จากที่ยอดขายอาจจะมากกว่าที่พี่น็อตประมาณการไว้เพราะว่านี้ก็ประมาณการแบบระมัดระวังนะครับคือบน รายได้ที่คาดเนี่ย backlog เข้ามาแล้วประมาณ 60% นะครับที่เหลือก็ book เข้ามาเพิ่มก็คงไม่ได้ยากนะแค่ประมาณ 40% แล้วแบบคือปีนี้ก็เปิด แนวราบเยอะด้วยนะครับมันก็เท่ากับว่าคือขายแล้ว book ได้เลยอ่ะมันไม่เหมือนคอนโดคอนโดมันต้องรอแบบ 3-4 ปีอ่ะกว่าจะ รับรู้รายได้อันนี้บ้านสร้างเดี่ยว ปั๊บโอนเลยก็ บันทึกรายได้เลยนะครับที่แบบทั้งปีนี้แนวราบน่าจะประมาณ 60% นะใช่ไหมครับต่างจังหวัด30ในกรุงเทพปริมณฑลประมาณ30กว่าอย่างเงี้ยประมาณเกือบๆ 70% เลยนะฮะก็เป็น real demand ด้วยนะครับที่ น่าจะเป็นโอกาสสำหรับ ตัว developer ที่อาจจะ มีแบบลูกค้ารออยู่อย่างเงี้ยนะครับมี real demand รออยู่สำหรับโดยเฉพาะบ้านของแนวราบอย่างเงี้ยนะครับโอเคก็มาดูในส่วนของตัวด้านทิศทาง กราฟกันหน่อยละกันนะสำหรับตัวศุภาลัยก็ คือมันก็พักมานานนะแล้วเริ่มแบบมีสัญญาณภาพการ breakout แล้วอะนะครับแต่ที่แบบ แกว่งในกรอบสามเหลี่ยมใช่ไหม แล้วก็ชะลอตัวแต่ก็ไม่ต่ำกว่าจุดที่เบรกขึ้นมาเท่ากับว่าทรงก็ดีนะคือจากแนวต้านเป็นแนวรับไงถูกไหม เพราะนั้นถ้าแบบ22บาทก็ไม่ควรลงมาต่ำกว่าละที่เป็นจุดที่เบรกขึ้นมานะครับส่วน ตัวด้านบน ก็มองไปถึงประมาณ25บาทอะ fair price พี่น็อตให้อยู่ที่ประมาณ26บาทนะครับก็ลองดูแล้วกันสำหรับตัวศุภาลัยนะก็น่าจะเป็นตัวที่ ดีอีกตัวหนึ่งนะสำหรับตัวในกลุ่ม property ที่น่าจะเป็นปีที่ดีนะครับราคาหุ้น แต่ละตัวก็เริ่มปรับตัวขึ้นศุภาลัยก็เหมือนฟอร์มตัวละนะครับลองดูแล้วกันสำหรับฟันหุ้นชิงชึง ศุภาลัยอีกตัวเด่นในกลุ่ม property ลองดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ